สวัสดีครับ mybrute ประจำวัน Day 8 นะครับ ทัวร์นาเมนต์ เช็คแค่เช็คนะทัวร์นาเมนต์แค่เช็ค ไปตราบใดที่เรายังเวลไม่สูงเอาแล้วผมจะเปลี่ยนตัวทำไม อ่ะเราไป arena กันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ Cisfora ของเรานะเหมือนเมื่อวานผมลองเปลี่ยนไปตีพวกตัวเลือดน้อยแล้วมันได้ผลดีนะ แต่ไม่รู้มันอาจจะเป็นที่ challenge ก็ได้ Game is still in beta นะอันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ <laughs> มัน beta ตั้งแต่ผมเรียนมัธยม ตอนนี้ผม30แล้วอะมันก็ยัง beta อยู่นะครับ แล้วเราก็โดน skill ปาของนะปารัวๆเลยนะครับ จน item เราหลุดไป2ชิ้นอะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นหอกจบแพ้ไปนะครับ เกมที่2นะครับ เราจะไปสู้กับอันนี้แล้วกันเกรเกอร์นะเกรเกอร์ และเขาพกหมีมาด้วยเหรอเอาแล้วเขามีโล่นะครับ แล้วหยิบกด skill เอามีดแทงนะ เราหันไปตีหมีแทนนะครับ เราตีโล่เขาหลุดแล้วนะครับ แต่เขาวิ่งมาจะตามสไตล์มีดครับวิ่งมาแทงรัวๆแล้วเราไปตีหมีอยู่นั่นแหละ หมียังไม่ตายนะหมีโคตรถึกเลยนะเราหยิบไม้ค้ำไม้พองมา ทำไมเราตีแต่หมีเราไม่ตีคนอะ ถ้าทุกคิดที่เราตีหมีอะเข้าคนอะคนตายไปนานแล้ว อ่ะไปคนที่3นะครับไม่มีเวลาให้กับความเสียใจนะครับไอ โตโรม นะพกหมามาด้วยนะครับ แล้วเราก็ต่อยคนไปก่อนหนึ่งทีนะครับ แล้วหมาก็ไล่กัดนะ เราแทงหมาแล้วกัน วันนี้ชอบสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษนะครับ แทงอาวุธเขาหลุดไปแล้วนะครับ เขาหยิบไม้พองขึ้นมาเหมือนกันนะ แล้วเอาเราไม้พองสู้กันนะ ไม้พองเราหลุดไปแล้วนะครับ แล้วโดนเขาค้ำรัวๆนะ เราหยิบดาบขึ้นมาตีตีติดบล็อกได้สวนไป เขาหยิบ สามง่ามมาตีครับ โอ้เขาตีของเราหลุดหมดเลยนะ เขาน่าจะมีปลดอาวุธนะครับ แล้วเราแพ้นะ แพ้3เกมติดเลยนะครับ จะโดนแซกไหมวันนี้ ไม่โดนนะ ตัวนี้ไม่มีวันโดนเลยนะครับ อยู่ห่างๆเลยอะ เอาอันนี้นะครับ ไปที่ Alpha Raptor นะครับ ไม่เอานะเกรงใจ เปิดมาเราโดนแทง เราโดนตีนะครับโหรัวๆเลย ทำไมเราเจอแต่หมา เลือดไปแล้วครึ่งนึงหมาเขาเพิ่งตาย เราแทงเขาสวนไปเขามีดาวกระจายนะ นี่ซวยมากเลยนะ เขามีดาวกระจาย เลือดเราไม่เหลือแล้วอะโอ้แพ้4เกมติดนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ reset reset อ่ะเลือดเยอะหน่อยก็ได้ มาคาริน่า177นะครับ เลือด และเขามีหมาอีกแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย <laughs> เจอหมาทั้งวัน อ่ะ แล้วเราเอาดาบมาตีนะ เขาหยิบบัมมาฟาดเราไม่โดนนะครับ เราหลบได้2ที เราทำหมามันน่ารำคาญมากเลย เราเปลี่ยนเป็นไม้พองนะ ไอหมาไม่ตายอีก หมายังไม่ตายเราทิ้งเราตีบัมเขาล่วงแล้วนะครับ แล้วเราเอาไม้พองสวนเข้าไป สวนหมา เขามาแล้วดาวกระจายนะครับ เราตีหมาเขาตายแล้ว มันจะตีหมาอะไรนักหนาเนี่ย ดาวกระจายปาเป็นปืนกลเลยนะครับ แล้วเขาเอาดาบมาฟันเรานะ แต่เรายังบล็อกได้และสวนเข้าไปรัวๆเลยนะครับ สวนจนดาบเขาหลุดแล้วนะครับ ชนะแล้วเกมนี้ โอ้โห หนักอยู่ ไปเกมต่อไปเลยนะครับ เอา อันนี้แล้วกันเลือด87นะ stat ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับลูโร่นะครับ และลูโร่มากับหมาไหมไม่มานะครับ แต่เขาตีที34โอ้โห ตีโคตรแรงเลย ไอ้ skill อะไรสักอย่างแหละ ดูมันตีนะแรง damage แรงมากเลยนะครับเนี่ย36แล้วเราไม่สวนด้วยนะ สวนไม่ได้นะครับ อ้าว จบแล้ววันนี้นะครับ แพ้5ชนะ1นะครับ ก็เหลือเป็น50-40นะ คือตุน win มาเยอะอยู่เหมือนกันนะตัวเนี้ย ไปที่ตัวที่2แล้วกันวันหลังๆฟอร์มดีขึ้นนะครับ แบบเริ่มชนะเริ่มเขียวแล้วตอนนี้เริ่มเขียวนะครับ และเราจะไปนัดแรกนะ เอานี่กันนีเบิลนะครับ ตอนนี้เลเวล10กว่า ถ้าสมมุติว่าแบบ sacrifice ก็คือ ได้ตังค์หมดแล้วนะครับ แล้วเราขโมยของเขามาปานะครับ ฝั่งนู้นเห็นว่าเราขโมยของได้ครับ เขาก็เลยเอาของมาปาเหมือนกันนะครับ แล้วเราตีเขาจน stun นะ แล้วก็กด skill ฟาดไปจบไป1เกมนะครับ ในเกมที่2นะ เอาอันนี้ก็ได้เลือด102นะครับ Lateral Race นะครับ และเราเปิดมาด้วยจัดหนักจัดเต็มนะครับ2ฮิตไป นะ โอ้แล้วเราโดนเขาสวนนะครับ เราขโมยขวานเข้ามาอะไรแล้วกัน แล้วเราตีไป2ทีครับ จบเกมไปนะครับ ชนะ2นัดติดนะครับ และ level up นะ เลเวล12ของเรานะครับ มี AG กับ Speed AG นะ เอา AG ล้วนไปเลย ทำไม AG เป็น10อ่ะ หรือว่าอันนี้มันช่วยบวก อ๋อ ตัวนี้มันจะบวก 50% AG ด้วยนะครับ ก็คือ หลังจากนี้ถ้าเราเอา stat AG มันจะได้ AG บวกมา ครึ่งหนึ่งนะ ของ stat ที่เอานะครับ อันนี้ผมมาเช็ค arena นะ เราแพ้เลเวล8นะ ไหนดูหน่อยสิ แพ้คนที่เลเวลน้อยกว่าอย่างนั้นเหรอ นี่เราเปิดมาสวยๆด้วยนะ แล้วโดนเขาขโมยดาบไปนะ เรา อ๋อ โดนสวน โดนสวนรัวๆ แล้ว โอ้โห พี่เอาของผมหมดเลยเนาะ อ่ะ ไป arena กันต่อนะครับ ตัวนี้เลือด104ดีกนะครับ เลือด104มีหมาอีกแล้วนะครับ แล้วเราจับหมาไว้เลยนะ เทศกิจจับหมานะครับ ปาอีกทีหนึ่งจบเลย อย่างไวนะครับ เกมไวมาก แล้วตัวต่อมาเราเอาอันนี้ก็ได้ครับเลือด80นะครับ Predator Rig 24 เปิดเกมมาเขาถือโล่มา1อันนะครับ แล้วเราตีอาวุธเขาหลุดไปแล้วนะครับ แต่โล่เขาไม่หลุดแล้วเขาทำไมไม้พองมันแทงรัวจังวะ เราไปขโมยหอกเขามาเลยนะครับ เขาต่อยหอกเราหลุด แต่ว่าเราไม่เป็นไรเรามีมีดต่อนะครับ แทงไป2ทีจบเกมนะครับ เกมที่5นะครับ เราตัวนี้มันชนะรัวจัดเลยนะ เอาอันนี้แล้วกัน แอมอับดุลนะครับ แอมดุลมีหมานะครับ ผมตั้งชื่อคลิปได้เลยคลิปเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ มีแต่หมา เราเลื่อนเหลืออยู่นิดนึงนะครับ และดูทรงโอกาสรอดยากนะครับ จริงๆ ทำไมมีดเรามันไม่ออกเวอร์เหมือนคนอื่นเลยวะ คนอื่นนี่มีดยังโหด นี่เลเวล12นะ แต่เป็นแบบ ชนะทัวร์นาเมนต์มาเยอะนะ ขอลองเชิงหน่อยนะครับ โชคาปิกนะ อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีอะไร ชนะเยอะแพ้ได้ไม่เป็นไร มีหมา2ตัวนั่นเองนะครับ มีหมา2ตัวและถือมีดนะ โอ้โห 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 ไม่ต้องเข้า turn กันเลยทีเดียว ไปกันเลยยาวๆ กด skill จับหมาขโมยดาบฟาดไป25โดนหมาข่วนตาย เอ้ยผมขอไปส่อง stat ส่องอะไรเขาหน่อยนะ ชนะ 70.26% เลยนะ ranking 400 เล่นมาปีที่แล้วนะ แต่ว่าเลิกเล่นไปแล้วแหละ มี Lightning Bolt มี Determination มี Potion ด้วยนะ และมีหมาอีก2ตัว โหดจัดเลยอะ ไปตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้แหละ ที่เมื่อวานเล่นไปเล่นมาเสี่ยงจะโดน Sacrifice อยู่นะครับ และมาที่ทัวร์นาเมนต์นะ ทัวร์นาเมนต์ก็แพ้ไปนะครับเวล13เวลใกล้ๆกันนะ แต่แพ้สู้ไม่ได้ ไป เกมแรกนะครับ เปิดหัวดีอะไรก็ดีนะครับ เจอกับพีเอสเตอร์นะครับ และโดนปาระเบิดใส่ก่อนแล้วเราสวนไปนะครับ และเรากด skill มาฟาดแล้วสวนไปอีกทีหนึ่งจบเกมนะครับ เปิดหัวมาสวย เกมที่2นะ เอา คูกิกิครับเขามีหนวดด้วยไว้หนวดเท่เลย เราเปิดมาสวนเขาหยิบ bump อยู่นะครับ เราเอา Morning Star ทุบเขา2ทีจบนะ ถ้าเล่น loop นี้ยังไงก็ชนะไอ้ Morning Star แล้วก็ไอ้เนี่ย เราเอาอาวุธอันที่3นะครับ เพราะว่าตัวเรามันไม่มีอาวุธเลยอ่ะเนี่ยอาวุธอันที่3คือซอสนะครับ ที่เราเลือกมา แล้วเป็นซอสแบบซอสแรงอ่ะซอสเนี้ยซอสแรงเลย เราขอสู้กับคนนี้นะ ซีซีปีปีซีซีนะครับชอบชื่อซีซีปีปีซีซีกับซิฟลาไซฟาโลนะครับซีซีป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 ีเปิดมาก่อนนะครับ แล้วเรา Morning Star สวนไปเขาต่อย3หมัดแล้วเราสวนกลับแล้วเขาหยิบไม้พองขึ้นมา โอ้โหสวยละแล้วเราเอาดาบฟาดไปจบเกมนะครับ กด skill ดาบฟาด157 damage นะครับมันเป็นดาบเป็นอะไรที่แรงมากเลยนะ ราบูท มักซุยนะ คือเกมมันชื่อ mybrute นะ แต่ว่าเหมือนกับถ้าเป็นเว็บไซต์ขึ้นหัวจริงๆมันเขียนว่าราบูทนะ เรากด skill ดาบยาวตีนะครับ แต่ว่าเขาหลบได้เขาบล็อกได้นะครับ แล้วก็ Morning Star ไล่ฟาด4ฮิตติดนะครับ เฮ้ยทำไม Morning Star ฟาด4ฮิตติดได้อะทำไมของเราไม่มีอะ ไปเจอกับมาฮูคาไซนะครับมาฮูคาไซ และเขาหยิบกระดูกขึ้นมาฟาดเรานะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นดาบนะมาฟาดอีกรอบนึง ยังลองเชิงกันอยู่นะ ตัวผมยังไม่หยิบอาวุธขึ้นมาหยิบมาแล้วครับเป็นดาบนะครับตีไป94 damage แล้วเขาเอามีดมาแทงเราเอาดาบสวนไป1ฮิตจบเกมนะครับ และเกมที่5นะเอาอันนี้แหละ คาดาโมนี่นะครับคาดาโมนี่ เอาแหมาจับก่อนแล้วหยิบขวานขึ้นมาฟาดนะโอ้เราโดนปลดอาวุธ เราเอาหอกขึ้นมานะครับแล้วเขามีตัวละครอีกตัวนึงนะ เราโดนปลดอาวุธอีกแล้วโอ้ไม่ไหวนะครับ2 รุม 1ไม่แมนนี่หว่าใช่เป็นผู้หญิงมาใช่ ไปที่ register เกมที่5ใช่ไหม เอ้าจบแล้วเหรอเอาครบ6เกมแล้วเหรอ เออเร็วชนะ4แพ้2นะครับวันนี้stat ไหลขึ้นมาดีนะ ไหลขึ้นมาดีขึ้นทุกตัวเลยตอนนี้นะครับยกเว้นตัวนี้ นะอยู่ๆก็แพ้ขึ้นมาเยอะ โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ยังไม่มีใครโดนแซกนะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ